สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธนะครับ ที่ใช้สำหรับฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์นะครับ ของยี่ห้อ kawa รุ่น X เก้า นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ สำหรับจุดเด่นของเจ้าตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นหูฟังแบบ Open Ear นะครับ เวลาใส่ใช้งานเนี่ยคือมันจะแปะอยู่ข้างนอกของใบหูของเรานะ แบบนี้เลยนะทำให้ใส่สบายไม่อึดอัดไม่แน่นหูนะ ประกอบกับตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบาเพียงแค่ หก กรัมเท่านั้นนะทำให้ใส่สบายแล้วก็ไม่หนักหูนะครับ คือใส่ได้ยาวๆนะ คือใส่ไปเรื่อยแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใส่หูฟังอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็คือมันไม่ต้องยัดลงไปในรูหูนะทำให้ใส่สบายนะครับ นอกจากนั้นนะตัวนี้นะครับเขายังมาพร้อมกับ Dual Driver นะนี่มีลำโพงสองดอกนะครับ พูดง่ายๆนี่นะ ทำให้เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยเสียงดังชัดเจนนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยชัดแต่ละย่านนี่คือมาครบมาชัดนะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเป็นหูฟังบลูทูธทั่วไปเนี่ยมันจะมีแค่ driver เดียวใช่ไหมครับ ซึ่งตัวที่มี driver driver เดียวเนี่ยบางทีเสียงเนี่ยอาจจะมาไม่ครบทุกย่านนะครับ เสียงอาจจะไม่เพราะนะครับ แต่อันเนี้ยคือเขาจัดมาให้สอง driver นะ คือมันจะเป็นแบบทำงานเป็นแบบ cross talk กันนะ คือเหมือนเอาเสียงนะครับมารวมกันนะครับผมทำให้เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยเสียงชัดเจนแล้วก็เสียงเพราะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วยนะ เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ กินพลังงานน้อยเชื่อมต่อได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรอีกด้วย เวลาดูหนังดู YouTube นะครับ เสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ delay ด้วยนะ สามารถฟังเพลงได้คุยโทรศัพท์ได้นะ พอร์ตชาร์จตรงนี้ก็จะเป็น Type C Fast Charge นะครับ ตัวนี้นะครับชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถฟังเพลงหรือว่าคุยโทรศัพท์ได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง แปด ชั่วโมงนะ คือถ้าใครใช้ใช้บ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ยก็ได้ทั้งวันนะ ได้เกิน แปด ชั่วโมงนะครับ แปด ชั่วโมงนี่คือต้องคุยต่อเนื่องนะครับผม ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสนะนี่ ตรงนี้เป็น Touch Area นะครับผมอ่า ตัวนี้นะบอกเลยว่าเป็นหูฟังบลูทูธที่เสียงดีนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังเป็นแบบ Open Ear นะ เพราะเขามีแบบ driver มาให้ สอง ตัวนะครับผม เสียงคมชัดทุกย่านนะครับอ่า สำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถสั่งซื้อนะครับได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับ ในเพจใน Facebook ของผมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ